วันนี้วาเลนไทน์ช่วยฉันแต่งหน้าไปหาผู้ชายที คิ้วมาแล้ว ไม่ได้ อันนี้โอเค หวานหวานผู้ชายชอบวิชอบ เล็กๆน่ารัก ขนตาแป๊ว แก้มหวาน วาเลนไทน์ก็ต้องหัวใจสิคะ ให้ผู้ชายรู้ว่าเรามีใจ แกว่าผู้ชายจะรู้หรือเปล่านะ ชอบอันนี้อุ๊ยเต็มไปหมดเลย อย่าลืมปากนะ 01 Red Velvet ลอง 04 ดิ 04 Peach and Cream หวานนะ ไหนลอง 05 สิ 05 Peony Cake ไหนลองทาผสมสิ 01 กับ 04 ผสมกัน โอเคเลยนะ ชอบมาก
Beauty Lab La Chouffee Soft Matte Lipstick เนื้อนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายเม็ดสีชัด สามารถกลบสีปากคล้ำได้อย่างเรียบเนียน